ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ อริยสัจสี่ อริยสัจ หรือ จตุราริยสัจ หรืออริยสัจสี่ เป็นหลักคำสอนหนึ่งของ พระโคตมพุทธเจ้า แปลว่า ความจริงอันประเสริฐ ความจริงของพระอริยบุคคล หรือความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึง กลายเป็นอริยะ มีอยู่สี่ประการดังนี้ 1. ทุกข์ ทุกข์คือสภาพที่ทนได้ยาก สภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สภาพที่บีบคั้น ได้แก่ ชาติ ชรา มรณะ ชาติก็หมายถึงการเกิด ชรา หมายถึง การแก่ การเก่า ส่วนมรณะนั้นหมายถึง การตาย การสลายไป หรือการสูญสิ้นนั่นเองนะครับ การประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก การปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่สมหวังในสิ่งนั้น กล่าวโดยย่อ ทุกข์ก็คือ อุปทาน ขันธ์หรือขันธ์ห้า 2. สมุทัย สมุทัยคือ สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ได้แก่ ตัณหาสาม คือ กามตัณหา หมายถึง ความทะยานอยากในกาม ความอยากได้ทางกามารมณ์ 2. ภวตัณหา หมายถึง ความทะยานอยากในภพ ความอยากเป็นโน่นเป็นนี่ ความอยากที่จะประกอบด้วย ภวทิฏฐิ หรือ สัสสตทิฏฐิ และ 3. วิภวตัณหา หมายถึง ความทะยานอยากในความปราศจากภพ ความอยากไม่เป็นโน่นเป็นนี่ ความอยากที่ประกอบด้วย วิภาวทิฏฐิ หรือ อุเฉททิฏฐิ 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ ได้แก่ ดับสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ กล่าวคือ ดับตัณหาทั้งสามได้อย่างสิ้นเชิง 4. มรรค มรรคคือ แนวปฏิบัติที่นำไปสู่หรือนำไปถึงความดับทุกข์ มีองค์ประกอบอยู่8ประการคือ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ พยายามชอบ 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ และ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งใจชอบ ซึ่งรวมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางนั่นเองนะครับ กิจในอริยสัจ คือสิ่งที่ต้องทำต่ออริยสัจสี่แต่ละข้อได้แก่ ปริญญา ทุกข์ ควรรู้ คือการทำความเข้าใจปัญหา หรือสภาวะที่เป็นทุกข์อย่างตรงไปตรงมา ตามความเป็นจริง เป็นการเผชิญหน้ากับปัญหา 2. ปาหนะ สมุทัย ควรละ คือ การกำจัดสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เป็นการแก้ปัญหาที่เหตุต้นตอ 3. สัจฉิกิริยา นิโรธ ควรทำให้แจ้ง คือการเข้าถึงภาวะดับทุกข์ หมายถึง ภาวะที่ไร้ปัญหา ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมาย 4. ภาวนา มรรคควรเจริญ คือการฝึกอบรมปฏิบัติตามทาง เพื่อให้ถึงความดับแห่งทุกข์ หมายถึง วิธีการหรือทางที่จะนำไปสู่จุดหมาย กิจทั้งสี่นี้จะต้องปฏิบัติให้ตรงกับมรรคแต่ละข้อให้ถูกต้อง การรู้จักกิจในอริยสัจนี้เรียกว่า กิจญาณะ กิจญาณะเป็นส่วนหนึ่งของญาณ 3 หรือญาณทัศนะ สัจญาณะ กิจญาณะ กตญาณะ ซึ่งหมายถึงการหยั่งรู้ครบ3รอบ ญาณทั้งสาม เมื่อเข้าคู่กับจิตในอริยสัจทั้งสี่ จึงได้เป็น ญาณทัศนะมีอาการ12ดังนี้ 1. สัจจญาณ หยั่งรู้ความจริง4ประการว่า 1. นี่คือทุกข์ 2. นี่คือเหตุแห่งทุกข์ 3. นี่คือความดับทุกข์ และ 4. นี่คือทางแห่งความดับทุกข์ 2. กิจญาณะ หยั่งรู้หน้าที่ต่ออริยสัจว่า 1. ทุกข์ควรรู้ 2. เหตุแห่งทุกข์ควรละ 3. ความดับทุกข์ ควรทำให้ประจักษ์แจ้ง และ 4. ทางแห่งความดับทุกข์ควรฝึกหัดให้เจริญขึ้น 3. กตญาณะ หยั่งรู้ว่าได้ทำกิจที่ควรทำได้เสร็จสิ้นแล้ว 1. ทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว 2. เหตุแห่งทุกข์ได้ละแล้ว 3. ความดับทุกข์ได้ประจักษ์แจ้งแล้ว และ 4. ทางแห่งความดับทุกข์ได้ปฏิบัติแล้ว สำหรับอริยสัจสี่ ที่เป็นหลักคำสอนหนึ่งของพระโคตมะพุทธเจ้า ก็ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัยแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ